สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดกันครับเกี่ยวกับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่อยู่ต่างประเทศบอกไปก่อนว่าที่สามีอยู่ต่างประเทศและมีลูกด้วยกัน พอมีลูกด้วยกันปุ๊บค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็ให้ภรรยาหรือเมียน่ะกลับไปอยู่เมืองไทยนะครับผมบางกรณีอาจจะแต่งงานบางกรณีอาจจะไม่แต่งงานแต่เราทำคลิปนี้เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนถ้าคุณมีลูกมีสิทธิ์อยู่ต่อที่นั่นอ่ะเราจะมาโทรหา ท่านท่านหนึ่งนะครับ ที่มาให้ความรู้คนไทยแล้วก็โดนกระทำจากแฟนของเขานะครับมา
สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้เวลา
แบบนี้นะครับผม
12
โอเคสักครู่นะครับผม มา สวัสดีครับผม
ฮัลโหล
ได้
ค่ะสวัสดี
ยินไหมครับผม
ได้ยินค่ะ
กฎของเราห้ามบอกชื่อนามสกุลนะอันนี้คือคลิปอุทาหรณ์สำหรับคนไทยสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศไม่ต้องบอก ประเทศนะครับแล้วก็ไม่ต้องบอกชื่อสามีอะไรหรือเป็นอะไรเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนถ้ามีลูกด้วยกันเชิญครับ
ค่ะ ก็คือกลับไปถึง
เยอรมันอ่ะบอกไปเลยเยอรมันประเทศเยอรมัน
บ้านเขา เยอรมัน
โอเคครับผม
ก็คือกลับมาพักที่ไทย3 เดือนแล้วก็ถึงเวลากลับ
เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มต้นเลยเริ่มต้นว่าคุณน่ะ ไปอยู่ที่เยอรมันและมีแฟนอยู่ที่นั่นคนหนึ่งเป็นชาวเยอรมันใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นก็คือ
ไป
มีลูกด้วยกัน
ใช่ค่ะมีลูกด้วยกัน
ไม่ทราบว่าลูกตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วครับ
3 ขวบแล้วค่ะ3 ขวบ1 เดือน
3 ขวบ 1 เดือนเนี่ยครับผม3 ขวบ 1 เดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค3 ขวบ 1 เดือนนะครับผม โอเค
ค่ะ
แล้ว3 ขวบ 1 เดือนเนี่ยผมถามก่อนว่า3 ขวบ 1 เดือนเนี่ย เขาส่งเสียอะไรให้คุณไหม
เขาก็ส่งเสียให้เดือนหนึ่ง854 ยูโรค่ะ
800เดี๋ยวก่อนนะ854 ยูโรคูณประมาณ40ได้ประมาณ 33,800 บาท
ค่ะ
33,800 บาทนะครับผมเพิ่งเขียนด้วย
ค่ะ
ฮะ
และเขาก็จะบวกไปพร้อมกับเงินที่ได้ของเด็กแต่ละเดือนที่เดือนละสอง
เงินค่าเลี้ยงดูบุตร ใช่ครับผมโอเค
ค่ะ
คำถามว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ได้กลับมาอยู่ประเทศไทยได้2 เดือนแล้วค่ะ
เพราะอะไร
เพราะเขาพูดเหมือนบีบให้เราผิดทุกอย่างก็เหมือนจะชวนจะทะเลาะอะค่ะ
อืม
แล้วในระยะเวลา1 เดือนคือลูกยังมีสัญญาที่ต้องไปเรียนน่ะของเด็ก kindergarten น่ะอยู่อะค่ะแต่เขาไม่ได้พาลูกไปเลยเขาก็ไปส่วนตัวของเขาไปงานของเขาแล้วไปงานรถของเขาซึ่งดิฉันก็อยู่กับลูกแต่บ้านในระยะ1
อืม
เดือน
ครับ
ดิฉันเลยขอ แยกที่จะกลับมาอยู่ไทย
คือไปเที่ยวเฉยๆใช่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะกลับแยกมาอยู่ไทยอะค่ะเพราะว่าดิฉันบอกว่าดิฉันไม่อยากจะทะเลาะต่อหน้าลูก
อ่าฮะ
เพื่อเพราะ เขาเหมือนบีบเราอะค่ะเหมือนไม่ให้เราอยู่ที่ตรงนั้นที่บ้านหลังนั้น ค่ะ
เดี๋ยวก่อนคำถามต่อไป
แล้ว
ขอถามจริงๆนะเอาจริงๆเขามีลูกมีเมียก่อนหน้าคุณไหม
ค่ะ ค่ะ เขามีค่ะมีลูก
อ่า
เมียคนแรกค่ะ
อ่าโอเค
อายุ 30แล้ว
โอเคคือมีเมียเขามีลูกไหม
เขามีลูกหนึ่งคน
อืมเขามีลูกหนึ่งคนแล้วตอนนี้คุณเป็นเมียที่เท่าไหร่เนี่ย
คนที่สามค่ะกับคนแล้วก็
คนที่สามคน ครับ
เมียคนที่สองเขาไม่ได้มีลูกด้วยกันแต่เขาบอกหนูว่าเขาเคยแต่งงานแต่ทำสัญญา
โอเค อืมโอเค
ได้ทำ
คุณเป็นคนที่สามแต่มีลูกด้วยกัน
เป็นคน มีลูกด้วยกันไม่ได้แต่งงานค่ะ
ไม่ได้แต่งงาน คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ที่คุณส่งเอกสารให้ผมอ่ะเขาอัพคุณออกจากประเทศเยอรมนีแล้วแล้วก็เขา
ค่ะ
เอาชื่อของลูกคุณออกไปด้วย
ก็มารู้ตอนคุณชัยบอกที่เอาชื่อลูกพ่อหนูคิดว่าลูกยังอยู่ในทะเบียนนะตรงนั้น
ฮะ นี่คือปัญหาแล้วตอนนี้เขามีการขู่ไหมครับว่าจะให้เงินหรือไม่ให้เงินแล้วแต่เขาใช่ไหม
ก็ ตกใจ ใช่ค่ะก็มีการขู่บ้างเมื่อเราได้รู้ว่าเขา ได้ทำการนอกใจเรามีผู้หญิงคนอื่นเพราะเขามาถึงไทยเขาก็ไม่ให้ลูกไปหาที่หัวหิน
อืม
ไม่ให้ไปหาไม่อะไรเลยแต่เขาก็โทรมาหาลูกแต่เขาไม่ ให้ลูกไปหาเลยค่ะ2 เดือนเนี่ยจะเข้าจะ 3 เดือน
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเขากลัวเราจะไปเห็นอยู่กับผู้หญิงคนนั้นเพราะก่อนหน้านี้เขาโกหกว่าเขามาอยู่กับเพื่อนเขามาตีกอล์ฟกับเพื่อนเขาทุกอย่าง
อืม อืม
อะไรประมาณนี้แต่ทีนี้หนูก็มาจับได้ว่าเขามีคนอื่นเพราะมีพี่ที่รู้จักที่อยู่หัวหินเขาก็เลยบอกค่ะ
อืม อืม อืม
ก็เลยโป๊ะกัน หมด
ก็คือตอนเนี้ยที่ผมตรวจสอบเอกสารคุณคือลูกอ่ะออกมาจากเยอรมนีแล้วถามก่อนลูกอะสัญชาติเยอรมนีหรือเปล่า
สัญชาติค่ะเขาจดทะเบียนรับรองบุตรทุกอย่างค่ะมีพาสปอร์ตเยอรมัน
โอเค โอเคอันนี้ข้อดีสำหรับคุณปัญหาก็คือว่า ไอ้ที่เขาบอกว่าจ่ายอยู่854ยูโรหรือ33,800 บาทเนี่ยต่อเดือนน่ะมีเอกสารสัญญาไหมเขาจะจ่ายให้คุณทุกเดือน
ไม่ได้มีอะค่ะแต่มันจะมีบิลที่ว่าต้องจ่ายเดือนเท่านี้ใช่ไหมคะเป็นแผ่นกระดาษอะแต่ก็คือเขาก็ทำจัดการกันเองอะค่ะคือเหมือนเขาก็ร่วมกับลูกเขาเหมือน ในนามบริษัทของเขาแล้วก็ส่งแผ่นกระดาษเนี้ยมาให้หนู แต่ไม่ได้อยู่ไทยนะคะก็คืออยู่บ้านหลังนั้นที่เยอรมัน
ที่เยอรมันโอเค
ใช่
ลูกของเขาลูกคนแรกของเขาลูกติดของเขากี่คนครับ
คนเดียวค่ะอายุ30แล้วตอนนี้
ลูกติดคนแรกอายุ30มีทั้งหมด2คนก็มีกับคุณใช่ไหมคนเมียคนที่ 3และคนแรกคนที่2ไม่มีลูก
ใช่ ไม่มีค่ะ
โอเคมี2ลูก2คนนะครับผมแต่คุณไม่ได้แต่งงานกับเขา
ค่ะ ไม่ได้แต่งค่ะ
ไม่ได้แต่งงานกับเขาคนเดี๋ยวก่อนนะ คืออย่างนี้ ผมเข้าใจว่าอึดอัดนะแล้วตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่นี่แล้วกลับไปอยู่ที่หัวหินแล้วไม่ให้คุณไปที่นั่นเลยแล้วเขาก็อาจจะมีเมียคนใหม่มีแฟนคนใหม่ที่นั่นแหละผมคิดประมาณเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นหรอก ฮะ
ใช่ค่ะ
ประมาณเนี้ยแต่ปัญหาคือว่าเรามีคุณมีลูกกับเขาด้วยกันน่ะแล้วเขาบอกว่าจ่ายประมาณ854ยูโรต่อเดือนหรือ 33,800 บาทให้คุณแล้วแต่ เงินอัตราแลกเปลี่ยนของเงินคือปัญหาก็คือ
ใช่ค่ะที่มันแจ้งราคา854ยูโรอะค่ะเพราะเขาบอกว่ามันจะหักภาษีอะไรนี่แหละมันจะเหลืออยู่ประมาณเนี้ย854ยูโรมันประมาณ900อะค่ะ
ครับผมว่ามาครับ อ่ะ
ประมาณนี้แต่
แต่คำถามของผมคือว่าคุณมีเอกสารยืนยันไหมว่าเขาจ่ายคุณทุกเดือนมีหรือเปล่า
หนูมีในแบงค์ที่ว่าเป็นเงินที่บริษัทของเขาของฟากาส
ไม่ใช่แบงค์ไม่ใช่
ไม่มี
เป็นของทางทนายเป็นถามว่าข้าพเจ้าเป็นพ่อ
ไม่มี
จะส่งเสียลูกของพระเจ้าเดือนละ854ยูโรหรือ900ยูโรก็ว่าไปคุณได้รับเงิน 33,800 บาทมีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อเนี่ยคือคำถาม เพราะจริงๆการที่คุณเนี่ย การที่คุณ มาอยู่เมืองไทยแล้วเขาอัพลูกของคือผมเป็นพ่อนะต้องเข้าใจผมเป็นพ่อนะผมมีลูกนะครับผมคือการที่คุณอัพลูกออกจากลูกจากออกไปอ่ะมันไม่โอเคแล้วสองก็คือว่า
ค่ะ
เขาได้เงินบุตรด้วยก็ต้องให้คุณในตามกฎหมายของฝั่งนั้นได้มีลูกเนี่ยเขาต้องให้คุณแล้วเงินลูกได้มารวมนี่ด้วย800กว่าหรือ900ยูโรก็ออกผมไม่รู้เป็นไงบ้างทางนั้นทางนี้ต้องให้ทนายความเดินเรื่องให้นะครับผมและจะบอกว่าถ้า คุณมีสิทธิ์ที่จะตามบุตรไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันได้ ถึงอายุ18แต่คุณต้องเรียนภาษานะประเทศเยอรมันต้องเรียนภาษาเช่นเรียนภาษาเยอรมันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถึงต้องให้ได้ B1 อันนี้พยายามที่อยู่เมืองไทยต้องไปเรียนหนังสือด้วยแล้วขอให้ได้ B1 แล้วก็ไปอยู่เยอรมันมีงานทำนะครับอะไรต่างๆอนาคตของคุณจะมีแฟนใหม่ก็ปัญหาของคุณแหละแต่ทางนั้นทางนี้ คุณสามารถที่จะกลับไปอยู่ที่นั่นได้นะครับเพราะว่าติดตามลูกคุณสามารถติดตามลูกถึงอายุ18ได้ณตอนนี้นะคุณคิดนะจะว่าเอ้ยคุณชัยอยากจะอยู่ที่นั่นอยากกลับไปตามลูกแล้วก็สามารถทำได้
ค่ะ
เพราะเอกสารตอนนี้ผมอ่านหมดแล้วที่ผมดูอ่านหมดแล้วมันไม่โอเคนะครับสำหรับคุณเขาสามารถเอ๊ะฉันไม่ให้ละเธอต้องทำตามที่ฉันบอกนะไม่ให้เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ทนายเป็นคนเดินเรื่องให้ก็คือ คุยกับสามีแฟนคุณว่าเอ๊ะเธอต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนะอันนี้ค่าเลี้ยงดูบุตรของลูกตัวนี้ก็ต้องให้เขานะอันนี้ต่างหากก็ต้องให้เขานะเพราะเขาสามารถที่จะเขาจะถามว่าบ้านราคาเท่าไหร่อันนี้ราคาที่เมืองไทยราคาค่าเรียนเท่าไหร่ต่างๆเขาถามหมดเลย เขาถามทุกอย่างหมดเลยนะครับและทางทนายก็จะขอค่าเลี้ยงดูบุตรให้คุณด้วยถ้าเขาไม่จ่ายเราสามารถที่จะให้ทนายเดินเรื่องให้ด้วยจัดการได้เลยผมแนะนำว่าให้ใช้วิธีนี้ดีกว่าไม่ใช่ว่าปากเปล่าพอปากเปล่าเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเขาก็จะส่งไม่ส่งคือคุณอยู่ใต้เขาอ่ะแต่ถ้าเรามีทนายในการเดินเรื่องจัดการให้หมดแล้วเนี่ยในเดินเรื่องนี้มันก็สามารถที่อะไรมันสามารถที่จะ อยู่ในสัญญา คุณกับแฟนคุณและลูกด้วยนะครับและไอ้ตัวนี้มันเป็นหลักฐานน่ะเป็นหลักฐานแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะดิ้นได้ตอนนี้เขาดิ้นได้อยู่ทำอะไรก็ตามฉันสมมุติว่าสักวันหนึ่งเขาคุณไม่ทำตามเขาอ่ะเขาบอกฉันก็จ่ายให้เธอถูกต้องไหม
ใช่ค่ะเพราะเขาเหมือนก็พูดแล้วเขาก็มีตังค์ด้วยเขาก็คิดว่าหนูไม่มีตังค์แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ประมาณเนี้ย
ครับครับ คือความเสียเปรียบมันเยอะก็คือ ผมก็ต้องโทษทั้งสองฝ่ายคุณก็ผิดนะคุณก็ผิด
ค่ะ
แฟนคุณก็ผิดแต่แฟนก็ผิดมากสุดคือมันไม่เอาลูกไง
ค่ะใช่ใช่
คุณก็ผิดนะผมเป็นคนกลางนะคุณก็ผิดเหมือนกันว่าเฮ้ย
ค่ะ
ฉันเคยฉันได้คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีเมียอย่าล้างจริงๆก็น่าจะแต่งงานแต่เขาไม่แต่งงานเพราะอะไรเขานะ
เข้าใจ
เขาไม่การแต่งงานเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับคนต่างประเทศคนต่างชาติเยอรมันเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เป็นสิ่งที่ยากมากแต่โอเคมันพลาดไปแล้วมีลูกแล้วนะครับผมไม่ต้องมาซักประวัติของคุณว่าคุณทำงานอะไร
เขาห่วง ค่ะ ใช่
มันผ่านไปแล้ว
ค่ะ
จุดสำคัญที่สุดก็คือว่าสิ่งที่ดีก็คือเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดตอนนี้เดี๋ยวจะค่าเรียนหนังสือมาอีกแล้วเดี๋ยวค่านู่นค่านี่ค่าเทอมอะไรต่างมันต้องดูด้วยว่าพอกินพอกินไหมในค่าบ้านไอ้บ้านที่คุณอยู่เป็นบ้านเช่าหรือบ้านตัวเอง
เป็นบ้านของพ่อกับแม่ค่ะ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะขอว่ามันก็มีสิทธิ์ก็ขอว่าขอค่าเช่าบ้านเช่านะอะไรต่างเดี๋ยวค่อยว่ากันทนายเขาจะถามว่ามีบ้านหรือยังที่อยู่น่ะก็ไม่มีอีกเนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะตามกฎหมายมันจะมีการเช่าด้วยอ่ะ
แล้วไม่ ก็มี หนูก็มีโฉนดที่ดินที่นี่ด้วยแต่มีชื่อเขาสลักข้างหลังด้วยไงค่ะ
โฉนดที่ไหนครับ
โฉนดอยู่ที่หัวหินค่ะ เพราะเขามีแผนจะสร้าง
เป็นชื่อคุณใช่ไหม
เป็นชื่อคุณผู้มีสิทธิ์เก็บกินตลอดชีวิตแล้วของเขาสลักท้ายว่า ผู้เก็บผลผลิต
เข้าใจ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 อันนี้เขาฉลาดครับผมเข้าใจเขาฉลาดอยู่แล้วแต่ปัญหาคือว่าผมคิดว่ามันโดนอยู่แล้วเขาไม่ให้คุณไปที่หัวหินเลยเขามีคนใหม่ที่นั่น มันแน่นอนของธรรมดา
ใช่
ฮะเขาไม่หยุดอ่ะจริงๆเขาอายุเท่าไหร่ตอนนี้50กว่ายัง
61แล้วค่ะ
61มันยังเล่นอีกเหรอโอ้ลูกก็
เขาก็ยังอยู่ค่ะเขาเป็นคนมั่นใจคนมีเงินนะคะขับรถสปอร์ตขับไอ้นี่ แล้วเขาทำแบบวางแผนกันแนบเนียนมากเลย
ผมเข้าใจอยู่นะผมเข้าใจอยู่แต่ผมไม่สนใจว่าเขาทำอะไรผมสนใจว่า ลูกของคุณจะทำไงอนาคตต่อเท่านั้นเอง ลูกของคุณนะครับว่าอนาคตเด็กมัน3 ขวบนะมันไม่รู้ตาสีตาสางอ่ะไอพ่อแม่ทะเลาะกันมันก็เป็นเรื่องเป็นราวแต่สิ่งสำคัญอันไหนที่จะ save ให้ได้ให้ลูกคุณอ่ะก็ save ไปนะครับว่าลูกคุณต้องมีอยู่มีกินนะครับลูกคุณต้องมีอนาคตที่ดีนะครับผมส่วนคุณผิดพลาดไปแล้วแฟนคุณผิดพลาดไปแล้วผมไม่ได้สนใจเลยผมสนใจว่าเฮ้ยแต่ลูกคุณจะมีอนาคตอะไรบ้างไม่ใช่ว่าไปมาไปมาปุ๊บพ่อไม่ติดต่อเลยหายไปงั้นเลยอยากได้ต้องฟ้องอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเวลาที่คุณต้องใช้ทนายในการให้ว่าคุณจะจ่ายให้คุณเท่าไหร่ต่อเดือนเป็นสัญญาออกมาเลยแล้วเซ็นทั้งสองฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
เซ็นทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
พอเขาไม่จ่ายปุ๊บก็ทนายสามารถจัดการเขาได้เลยอันนี้น่าจะทำเพราะคนไทยบางคนแบบไม่เอาไม่เอารอเขาอย่างเดียวรอเขาอย่างเดียวพอเขาไม่จ่ายปุ๊บหรือเขาตายปุ๊บไม่สนใจแล้วอันนี้เราจะมีทนายความที่ทำสัญญาออกมาที่บอกว่าเธอเราบวกลบคูณหารคุณได้เท่านี้เท่านี้คุณต้องจ่ายให้เขาที่นี้นะต่อเดือน
ค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าเมืองไทยไม่ถูกไม่เกี่ยว
ค่ะ
ไม่เกี่ยว แล้วมันก็เป็นไรผมก็เอาคุณมาอยู่ที่เยอรมันเขาต้องจ่ายให้หมดเลย เพราะคุณเป็นคนแม่สามารถติดตามลูกได้ด้วยอันนี้เราจะข้อแม้ตัวนี้ มาข้อกำหนดว่าคุณจะจ่าย หรือไม่จ่ายถ้าไม่จ่ายก็ขึ้นศาลขอเรียกสิทธิเอา แล้ว
ค่ะ
ทางฝ่ายเมียคนแรกเขาก็รู้ใช่ไหม
ไม่ทราบนะคะเพราะหนูก็ไม่เคยเห็น
เขารู้ว่าเปล่าเขามีลูกใหม่อ่ะ
ก็คือ หนูก็คิดว่าคงทราบอะค่ะเพราะลูกเขาก็คงพูดให้ฟังแล้วมั้งคะ หนูก็ไม่รู้
อืม
เพราะหนูไม่ได้เจอกันเลยไม่อะไรมีแต่ลูกเขาที่ไปหาสู่แม่เขาเพราะอยู่กันคนละบ้านคนละที่กันนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องที่ลำบากนะจากใจนะแล้วตอนนี้มาอยู่ที่เมืองไทย3 เดือนละ
จะเข้า3 เดือนนี้
จะเข้า3 เดือนแล้ว เอกสารอัพออกหมดแล้วอะลูกคุณด้วยทั้งคุณด้วยทั้งลูกด้วย
ใช่หนูยังตกใจที่ว่าทำไมเขาเอาลูกออกเขาไม่เคยรักลูกเลย
คือเข้าใจความเห็นกับตัวฝรั่งบางคนก็ดีนะครับผมโอเคเขายังจ่ายอยู่ให้คุณก็โอเคอยู่นะทุกเดือน 33,800 ก็ยังโอเคผมคิดว่าโอเคอยู่แต่สิทธิของลูกคุณมันต้องได้มากกว่านั้นนะครับสิทธิของลูกคุณต้องได้มากแล้วสองก็คือป้องกันไว้ก่อนว่าถ้าสมมติเขามาทะเลาะกับคุณแล้วเขาไม่จ่ายให้คุณนะ
ค่ะ
ยังไงต่อ
ใช่
นี่คือปัญหาไงสมมติเขาทะเลาะกับคุณแล้วคุณไม่จ่ายเลยเว้ยไป มึงจะมีใครอย่างงู้นอย่างนี้พอเขามาหึงหวงดอกขึ้นนะไม่จ่ายแล้วแล้วคุณจะเลี้ยงลูกยังไงนะ หรือว่า
ใช่หนูคิดว่าลูก มีสิทธิ์ที่จะได้อะไรที่เป็นของเขาเหมือนกันอย่างเงี้ย
ไอ้ตัวคุณอ่ะพูดตรงๆตัวคุณผมไม่ได้สนใจเลยเพราะคุณก็ผิดไอ้แฟนคุณก็ผิดแต่สิ่งสำคัญคือลูกของคุณจะมีคือไม่มีเงินเลี้ยงอ่ะมันจะอยู่กินยังไงเดี๋ยวไม่กี่เดือนไม่กี่ปีก็ต้องอนุบาลละมีค่าใช้จ่ายละตอนนี้ยังไม่คิดคุณไม่คิดไง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายค่าหนึ่งค่านี้ค่าหนึ่งต่างๆมันจะเยอะมากกว่านี้
ตอนนี้น้องเข้าโรงเรียนแล้วค่ะเข้าโรงเรียน
ค่าโรงเรียนแล้วใช่ไหมครับมันก็ต้องดูว่าค่าโรงเรียนอะไรค่าหนึ่งค่าเทอมต่างๆมันจะพออยู่พอกินไหมต่างๆนานานะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูจะไปเอาลูกไปเรียนอินเตอร์ก็คุณก็มีสิทธินะผมก็ไม่ห้ามตามกฎหมายจะเรียนอินเตอร์แล้วแต่คุณนะครับว่าจะได้อนาคตเขาจะส่งค่าเรียนอินเตอร์มาแล้วแต่คุณจะเรียนโรงเรียนธรรมดาแล้วแต่คุณคุณมีสิทธิ์แต่เอกสารทุกอย่างต้องส่งให้ทีมงานทนายว่าเนี่ยเขามีค่าเทอมค่าหนึ่งค่านี่ต่างๆคุณต้องรับผิดชอบนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็สามารถทำได้ถ้าเขามีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับมันก็สามารถทำได้แต่ทางนั้นทางนี้มันต้องถูกต้องตามกฎหมายของประเทศเยอรมนีว่าเราต้องมีทีมงานทนายว่าขอค่าเลี้ยงดูบุตรเพราะยังไงเขาต้องรับผิดชอบแล้วเขายิ่งเซ็นแล้วเป็นพ่อเขาต้องรับผิดชอบบุตรในการอะไรต่างๆ 33,800 บาทสำหรับเมืองไทยมันก็โอเคแต่เขามีธุรกิจส่วนตัวมีนู่นมีนี่เยอะแยะมากมายมันก็สามารถที่จะขออีกนิดเพิ่มได้ไหมถ้าเขาบอกไม่ได้ให้เท่านี้ก็ใช้ทนายอย่างเดียว ว่านั้นฉันกลับไปที่เยอรมันนะ เพราะเยอรมันพอคุณกลับที่ประเทศเยอรมันคุณมีสิทธิ์ตามบุตรได้ แล้วทนายเนี่ยเขาต้องฟ้องว่าอ่ะไอพ่อนี่ต้องจ่ายทั้งหมดมันก็แพงกว่าไหม แพงกว่าใช่ไหมครับผม
ค่ะ
แพงกว่าที่ประเทศไทยอยู่แล้วเพราะฉันแฟนคุณต้องคิดว่าถ้าฉันจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงอาจจะจบดีกว่านะครับผมและสำคัญที่สุดต้องมีเอกสารรับรองว่าเขาต้องจ่ายคุณทุกเดือนเท่านี้
ค่ะ
แต่ตอนนี้แล้วแต่เขาอ่ะเข้าใจไหมตอนนี้แล้วแต่เขาจะให้คุณเหมือนคุณเป็นคนขออ่ะ
ใช่
คุณเป็นคนขอเมื่อไหร่เขาไม่พอใจคุณปุ๊บเขาก็คุณก็เป็นหมาเอาพูดเป็นภาษาบ้านๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ภาษาบ้านๆคุณก็เป็นหมา
เพราะหนูก็ไม่พูดอะไรไม่ได้เลยพูดอะไรก็คือเขาก็ไม่พอใจหนูก็หาว่าเราเห็นแต่เงินเห็นแต่เงินทั้งๆหนูก็ชี้แจงว่าค่าเทอมลูกนี่นะเขาบอกทำไมแค่นั้นไม่พอหรืออะไรประมาณเนี้ยที่รวมกับค่าเด็กอะค่ะที่ได้แต่ละเดือนมันก็รวมตีเป็นไทยก็ประมาณ40,000 40,000นิดๆนะคะ
มันแล้วแต่ความพอใจของคุณว่าพอไหมหรือจะสำหรับผมมันพออยู่แล้ว40,000 กว่ามันพอโอเคทุกเดือนมันพอแต่ปัญหาคือว่า
ค่ะ
มันผิดข้อเดียวก็คือไม่มี สัญญากับทนายความว่าจะให้เดือนเท่าไหร่ ข้อนี้ข้อเดียวอ่ะอย่างอื่นเขาจ่ายออกผมโอเคแหละ
ใช่
ผมโอเคนะแต่ข้อเดียวคือว่าคุณต้องง้อเขาอย่างเดียวต่างประเทศนะครับผมต่างประเทศขึ้นศาลเนี่ยทางศาลตัดสินให้ต่างประเทศนะ
ค่ะ
RFC ฟังนะต่างประเทศเขาขึ้นศาลปุ๊บทางศาลจะตัดสินให้ว่าคุณต้องจ่ายค่านี้ค่านี้เท่าไหร่เท่าไหร่เขาคิดคิดคิดทุกอย่างมาเลย แล้วสามีแฟนพ่อของลูกต้องจ่ายด้วย
ค่ะ
แต่ของคุณไม่มีสิทธิ์เลยมันคุณก็ต้องขอเขาสัญญาก็ไม่มีเอกสารต่างๆก็ไม่มีเลยคุณต้องขอเขาเมื่อเขาโมโหปุ๊บเขาจะบอกเดือนนี้ฉันให้เดือนหน้าฉันไม่ให้นะแล้วคุณจะทำไงต่อ
ค่ะ
อันนี้คือปัญหา
ใช่
อันนี้ฝาก FC เตือนด้วยว่าที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยนะครับผมที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยหรือที่อยู่ต่างประเทศแล้วบอกให้กลับเนี่ยถ้าคุณอยากกลับก็กลับมาได้นะแต่ถ้าคุณไม่อยากกลับคุณก็สามารถอยู่ที่นั่นต่อได้นะและใครเป็นคนดูแก้โครัฐบาลถ้าไม่มีเงินเดือนนะเงินเดือนน้อยรัฐบาลต้องเลี้ยงต่อนะครับผมหรือถ้าเขามีเงินเดือนเยอะที่ต่างประเทศสามีหรือพ่อของลูกต้องจ่ายให้ ทุกอย่างหมดเลย รัฐบาลเขาไม่ส่งเสียให้นะเขารู้ว่าไอ้พ่อของลูกมีบริษัทนะมีนู่นเนี่ยเขาต้องจ่ายให้ทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
อันนี้ให้FC ที่อยู่ประเทศเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์โซนยุโรปเข้าใจก่อนถ้ามีเงินเดือนน้อยรัฐบาลจะช่วยเหลือแต่ต้องมีทางศาลว่าเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ทางนี้ทางนี้ถ้าคนเดือนน้อยมากนะเขาพิจารณาของทางศาลว่าเท่านี้นะที่เหลือคือรัฐบาลต้องรับเลี้ยงต่อแต่กรณีนี้ของคุณอ่ะแฟนคุณมีรายได้มีบริษัทของตัวเองแล้วเขาส่งให้ลูกเนี่ยแต่ไม่มีสัญญาตัวนี้ผมผิดตัวเดียวแล้วว่าไม่มีสัญญาตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ไม่ทำเลยนะครับผม
ค่ะ
อันเนี้ยแค่ข้อเดียวข้อที่เหลือโอเคเท่าจ่าย 33,800 ผมคิดว่าโอเคแล้วแหละแต่ว่าทั้งนั้นที่นี้ก็ให้ทนาย ทำ อีกครั้งว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผมแนะนำอย่างนี้มากกว่าทนายนี้ไม่ใช่ประเทศนายประเทศไทยนะบอกไว้ก่อน
ค่ะ
FC ฟังผมด้วยนะทนายนี้อยู่ต่างประเทศเช่นประเทศเยอรมันต้องใช้ทนายที่ประเทศเยอรมันในการทำงานไม่ใช่ทนายไทยนะ เข้าใจไหมครับ เนาะทั้ง
ฟ้อง ฟ้องที่ประเทศเขาก็คือของเยอรมันใช่ไหมคะ
เยอรมัน ใช่ฟ้องที่เยอรมันถูกต้องครับฟ้องที่นั่นให้ทนายความฟ้องไปที่นั่นไม่ใช่ฟ้องที่ประเทศไทยต้องฟ้องที่ประเทศเยอรมันครับ
ของไทยถ้าเขาอยู่ ไทย แล้ว แล้ว อ๋อแล้วถ้าเขาอยู่ไทยอะคะ
เขาไม่มีที่ตัวตนอยู่ที่ไทยคือมาเที่ยว
ก็ฟ้องไม่ได้
holiday เฉยแต่บ้านของเขาอยู่ที่เขามีสำนักงานต่างๆอยู่ที่ต่างประเทศต้องฟ้องที่ประเทศเยอรมนีดีกว่าอย่างเดียวดีที่สุด
อ๋อ
ให้ทนายเขาจัดการบอสทนายก็ขอค่า เงินเดือนเขาเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบเงินเดือนเท่าไหร่ ค่าลูกของเขาจ่ายเดือนเท่าไหร่มันจะบอกหมดเลยสมมติค่าลูกจ่ายเดือน200ยูโรอ่ะ100กว่ายูโร เขาต้องให้คุณ นะครับและค่าดูแลบุตรอีกต่างหากคุณสามารถมาค่าบ้านเช่าบ้านคุณบอกค่าเช่าบ้านประมาณเท่าไหร่ก็สามารถค่าเทอมเท่าไหร่คุณต้องยืนยันให้ทนายหมดเลยทุกอย่างทุกอย่างต้องยืนยันให้ทนายหมดเลยค่ากินค่าอยู่ค่าผ้าอ้อมค่านู่นค่านี่ต่างๆนานามันก็ต้องเขียนรายละเอียดทุกอย่างหมดเลยจากนั้นทนายก็ยื่นให้เขาว่าเฮ้ยมาคุยกันสิคุณเรามีเอกสารยื่นให้ไปเขาจะเขียนทางจดหมายมากกว่านะครับหรือมาพูดคุยกันนัดมาคุยกันได้นะครับผมแล้วจากนั้นปุ๊บทนายบอกอ่ะเราขอประมาณนี้ได้ไหมทุกเดือนเท่ากับจาก900ยูโร800กว่าหรือ30,000เราขอประมาณสัก 1,300 ยูโรได้ไหม นะครับผม 1,300 ยูโรนะครับผมคูณ40ไปประมาณสัก 52,000 ได้ไหมเป็นจำนวนนี้โอเคไหมแต่ว่าถ้าเรียนเพิ่มหรือต่างๆการมีเรียนเพิ่มเราก็จะบอกกล่าวว่าค่าเรียนเพิ่มนะเด็กต้องเรียนภาษานะเพราะว่าต้องเรียนภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษพ่อเป็นเยอรมันใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
ก็เรียนเพิ่มมันต้องมีข้างในอยู่แล้วคือเราจะคิดข้างในหมดเลยว่าค่าเรียนเพิ่มอะไรเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่เราขอสิทธิที่เราจะได้เท่านั้นเอง
ใช่ แล้ว ค่ะแล้วถ้า
อันนี้ ต้องทำ
แล้วในระหว่างที่จะฟ้องร้องเขานี่ถ้าเขาไม่อยากไม่จ่าย เหมือนปกติอะค่ะที่
เป็นหน้าที่ของทนายครับเป็นหน้าที่ของทนายไม่ใช่หน้าที่คุณแล้วทนายเขาจัดการเอง
อ๋อ คือเขาจะเรียกเก็บหมดเลยใช่ไหม
เขาได้ทุกอย่างสมมติพ่อไม่จ่ายเขาจะทนายก็จะเรียกเก็บเลยครับไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ
อันนี้บอกให้ทราบเท่านั้นเองว่าเป็นอะไรเป็นไงบ้างนะครับผมนี่คือความรู้สำหรับคุณด้วยและผมคิดว่าเป็นความรู้สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศต่างประเทศด้วยเยอรมันเอยสวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมเนเธอร์แลนด์ก็ใช้กฎเดียวกันนะตัวนี้ต้องใช้ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนคุณอ่ะ ผมเข้าใจว่าคุณหนีความที่ กับแฟนคุณนะผมเข้าใจว่ามาอยู่เมืองไทยดีกว่านะครับผมเข้าใจว่ามาอยู่เมืองไทยดีกว่าเนาะแต่ปัญหาคือว่า เราต้องยุติธรรมที่สุดนะครับผมไม่ใช่ว่าฉันหนีความที่ทะเลาะกันนะหนีจากความทะเลาะกันนะหนีตลอดเวลาแต่ทางนั้นบางครั้งคนไทยทั้งสู้นิดหนึ่งเหมือนคุณเนี่ยหนีออกมาดีกว่า
ค่ะ
แต่ทางนั้นทางนี้ผมแนะนำว่าให้สู้ที่นั่นก่อนแล้วค่อยมาต่างประเทศจะดีกว่า มันได้จะจบไงเหมือนเนี่ยตอนเนี้ยคุณมาอยู่ที่นี่อ่ะเรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะมีทีมงานทนายความที่นั่นนะครับแต่จุดเดียวที่ยังขาดก็คือ
ค่ะ
ต้องทำลายลักษณ์อักษรว่าเขาต้องจ่ายเดือนละเท่าไหร่นะครับผม เท่านั้นแหละครับผม
ค่ะ
เนาะ โอเคไหมครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะได้ยินค่ะ
เข้าใจเนาะเคลียร์เนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้คนไทยแล้วฝาก
ค่ะ
FC หน่อยถ้าเป็นอย่างนี้จะทำยังไงเนี่ยอย่าหาทำแนะนำว่าให้ขึ้นศาลก่อนแล้วกลับ
ค่ะอันนี้คิดน้อยไปคิดเหมือนกันแต่ว่าหนูก็โดนบีบเยอะเหมือนกัน
เข้าใจผมเข้าใจแต่ทางนั้นทีนี้ก็ยังดีอยู่ยังมีทีมทนายความของทีมงานคนใช้ซิสแตนที่อยู่เยอรมันอยู่ยังช่วยเหลือได้แต่ว่าให้ความรู้คนไทยนะคิดว่าให้ความรู้คนไทยนะครับทำให้จบเรียบร้อยก่อนหรือกลับบ้านก็ได้แต่ว่าต้องจ้างทนายนะครับจ้างทนายอันนี้คุณยังโชคดีนะที่เขาทำเป็นพ่อของเด็กนะบางคนไม่ทำเลยส่งกลับบ้านเลยก็มีบางคนนะให้ไปเกิดที่เมืองไทยก็มี
ค่ะใช่ ค่ะ อ๋อ
อันนี้ยังโชคดีนะยังโชคดีว่าคุณยังให้ลูกเกิดที่นั่นแล้วค่อยมาที่นี่ยังโชคดีว่าเขาถือ Deutscher Pass แล้วพาสเยอรมนีแล้ว
ใช่
ยังโชคดีแต่บางคนให้เมียตัวเองอ่ะกลับไปประเทศไทยคลอดที่ประเทศไทยบอกมันถูกกว่า
อ๋อ
อันนี้ผมแนะนำว่าอย่าหาทำให้คลอดที่ประเทศเยอรมนีหรือโซนยุโรปเลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายตัวดินเอว่าเป็นพ่อหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ผมแนะนำว่าให้เกิดที่นั่นดีที่สุดอันนี้ของคุณยังง่ายอยู่เพราะว่าเด็กมีสัญชาติที่นั่นแล้วยังพูดคุยได้แต่ขอเตือน
ค่ะ
FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับคุณจะทำมาหาเงินคุณจะร้านนวดอะไรต่างๆและคุณท้องของเขาผมแนะนำว่าให้จัดการที่นั่นเลยและให้เด็กเกิดที่นั่นเลยยังไงก็ต้องเกิดที่นั่น คุณจะผิดพลาดอะไรขนาดไหนต้องเกิดที่นั่นเลย มันดีที่สุดนะครับผมมันดีที่สุดนะครับผมณจุดนี้เนาะโอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่ให้ความรู้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC ครับนี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่สำหรับสาวไทยอ่ะคุณอาจไปนวดเอ่ยคุณอาจไปทำนู่นทำนี่นะครับเพื่ออยู่กินที่นั่นนะครับ แล้วก็ท้องขึ้นมาหรืออะไรต่างๆนะอันนี้เขาก็ท้องมาเนี่ยนะครับ หรือคุณจะมีแฟนแล้วหรือคุณมีแฟนแล้วนะครับ ก็อยู่กินกับเขาด้วยกันคุณถือแบบว่า permit แบบถาวรแล้วก็ท้องแล้วก็อับอายอับจะกลับมาที่เมืองไทยไม่มีเงิน บางคนคิดว่าฉันกลับเมืองไทยดีกว่า แฟนจะเลี้ยงไปมาไปมาปุ๊บแฟนไม่เลี้ยง และการเกิดผมแนะนำว่าให้ลูกเกิดที่นั่น ให้ได้สัญชาติที่นั่นจะดีที่สุด ผมไม่แนะนำว่าให้ย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยทะเลาะวิวาทแล้วย้ายกลับเมืองไทยเลยผลสุดท้ายปุ๊บต้องตรวจดีเอ็นเอเอยต้องทำอย่างงู้นต้องทำงี้ มันเยอะแยะมากมายที่เราต้องใช้เงินเยอะนะครับ การตรวจดีเอ็นเอก็ต้องใช้เงินนะครับ การฟ้องก็ต้องใช้เงิน ทุกสิ่งอย่างใช้เงินหมด เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เกิดที่ประเทศนั้นเลยครับ ขอบคุณมากครับ ที่รับชมรับฟังแล้วก็กรุณาแชร์คลิปนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ